สวัสดีจ้าวันนี้สาวสกลพามากิน ร้านริมเขื่อน ตรงนี้เป็นริมเขื่อนดั้งเดิมเลยจ้ะ มีอาหารทะเล มีอาหารซีฟู้ดเนาะ เยอะแยะไปเดี๋ยวพาไปเบิ่งว่ามีอย่างแน่ไปพี่น้องไปตามมา แมงดา มีของขายด้วย ขนมต้ม แล้วช่องวัดเจด ขายไงคะ
เอาอะไรจ๊ะ
รับช่อง
ลอดช่องชุดละ90เฉาก๊วย100ค่ะ
ถ้าอร่อยเดี๋ยวค่อยมาซื้อเพิ่ม 60 บาท หอยดอง
ชาย140 บาท
กินไม่เป็น ถ้ากินเป็นก็จะซื้อ อันนี้อะไรลูกลานเหรอ โอ้มีลูกลานด้วย
คนได้จ้ะโซนนี้คนได้อนุสามถ้วยค่ะโซอาพุดดิ้ง มันมีสองอย่างนะจ๊ะ
อืม ก็คล้ายๆน้ำตาลสดเนาะ
ใช่แต่ว่ามันจะนั่นมันจะอร่อยกว่ากันหน่อย มันก็มาจากโซนเดียวกันกับน้ำตาลแต่อันนี้มันเป็นน้ำตาลสดอันนั้นจะหวานนิดนึง
อืม เอาขายไงนะ
ขวดละ30 บาท 2 ขวด90 2 ขวด
อืมได้
ได้นะจ๊ะ
โอ้ดูดิน่ารักอ่ะอ่ะ
490 บาทจ้ะ
โอ้ต้องรอบัตรคิว คิวที่เท่าไหร่โต๊ะเรา 17 โอ้โห เขาก็จะมีจุดรับบัตรคิวนะคะ ไม่ใช่ว่ามาแล้วจะแบบได้นั่งเลยนะ ต้องรอบัตรคิวนะ ว้าวปูไข่ดองน้ำปลา โอ้โห ไข่เน้นๆเลยอะ น่ากินมากเลย น้ำจิ้มเขา น้ำจิ้มมาหนึ่งถ้วย โอ้หอยหลอด หอยหลอดผัดฉ่าจ้ะพี่น้อง เครื่องเขาแน่นๆเลยอ่ะ อือหือ อันนี้ต้มส้มปลากระบอก โอ้ต้มส้มนี่มันจะออกหวานๆนะจ๊ะตอนแรกสาวสกลก็คิดว่ามันจะส้มนะ มันจะออกแบบเปรี้ยวๆอมหวาน ปลากระบอกจ้ะ ชัดเจน อันนี้ปลาทูทอดเขาบอกว่ากรอบมากกินได้ทั้งกระดูกและก้างเลย นี่เป็นปูม้าจ้าโอ้โหปูม้านึ่งแกะมาให้เลยอ่ะ พร้อมกินเลย โอ้กล้ามสวยๆเลยพี่น้องเอ้ย ใช้ได้ใช้ได้ เด็กๆชอบเลยอะไฮไลท์โอ้ไข่ตุ๋นภูเขาไฟ โอ้โหสวยงามมาก ว้าว ปูม้าจ้ะ นี่กรรเชียงปูม้าใหญ่ๆเน้นๆเลย เขาให้น้ำจิ้มมาด้วย หวานมากอ่ะ
ใช่แม่หวานมาก
อือหือ
ต้องเน้นด้วย อร่อยมากเลยแม่
เต็มคำเลยอ่ะ
อร่อยมาก
อันนี้เขาบอกว่าปลาทูทอดจ้ะกินได้ทั้งตัวเลย จิ้มไหมคะ จิ้มจ้ะ อืม กรอบหมดเลยอ่ะ อืม อร่อย
กรอบมากเลย
นี่ไข่ปูม้าจ้ะ ที่มันนึ่งเนาะ ได้ตัวเมียมา ราดน้ำจิ้มจ้า ฉ่ำๆเนาะ อร่อยมากหอยหลอด หอยหลอดผัดฉ่าเนาะ โอ้ มา ใส่ข้าวเน้นๆเลย
ก็อยากซื้อหนูเป็นกล่อง
เครื่องผัดฉ่าเขามันถึงเครื่องมากเลยอ่ะ
ก้อนก้อน ตัวนี้ก้อนก้อน
ปูไข่ ใส่น้ำจิ้มจ้า เดี๋ยวนะลองขูดเอาเนื้อข้างๆมันก่อน ไข่มันอยู่ตรงนี้แหละ ใส่น้ำจิ้มเยอะๆ อร่อยอ่ะ ไม่คาวเลย มา อีกตัวหนึ่งจ้ะ ไข่เน้นๆเหมือนเดิม ไข่ตุ๋นปูจ้า มันนุ่มมากเลยอ่ะ มันฟูมากเลยอ่ะ ใช้ช้อนนี้ชิมเลยได้ไหม ละลายในปากเลยอ่ะ อร่อยอ่ะ เช็คบิลแล้วด้วยจ้ะ ไข่ตุ๋น130ปูไข่ดอง420ปูม้าโลนึง650ไม่แพงเนาะ ต้มส้ม150เองอ่ะ หอยหลอดผัดชา120ปลาทู เออ โอเคอ่ะ1735อิ่มอิ่มพี่น้อง อร่อยด้วย บรรยากาศก็ดีลมเย็นเย็นเนาะเดี๋ยวสาวสกลจะพาพี่น้องไปกินอย่างรอบหน้าเดี๋ยวรบกวนติดตามรับชมสาวสกลนะจ้ามื้อนี้สาวสกลเมือเฮือนกันเด้อบ๊ายบาย ก่อนกลับทางออกก็มีขนมหวานอีกจ้า พี่น้องขนมไทยน่าอร่อยทั้งนั้นเลย เดี๋ยวเราไปเลือกดูกันนะคะ
สุยเลย แล้วก็จาวตาลจาวตาลมันจะแพงนิดนึงค่ะลูกค้า มันจะตกขีดละ30นอกนั้นขีดละ20หมดเลยค่ะจ้ะ
นี่เจ้าตาลเชื่อมกับ
กินของไทย กะทิ
กล้วยแดง
ไฟแดง
กล้วยเชื่อม
แม่มันเหมือนไส้กรอก
สีแดง ใช่เหมือนไส้กรอกมีน้ำกะทิให้ด้วย